องุ่นครึ่งโล 49 ครับพี่น้อง โอ้ องุ่นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ยังเจ๊ บักม่วงบ่
มันสุก มันสุก อ้าย หนาว
บักม่วงหน่วยละบ่นี่ หรือจั่งใด หรือโลละ
หน่วยละ
หน่วยละ 20 พี่น้องเอ้ย
ว่าสิเอาแต่มันสุก
สุกแก่น
ว่าคือหนาว
บักฟางดูอยู่
ส้มจี๊ดต้น
โอ้ ส้มจี๊ดพี่น้อง
ส้มได้นี่ บักส้มได้นี่
139 โลหนึ่งบ่นี่ โลละ 39 ส้มจี๊ดว่าซั่น ที่แรกนึกว่ามันบักพลูบักฟางบ้านเฮาเนาะ โอ้ ฮาลอนเด้อนี่พี่น้อง เก็บในป่า ช่วงนี้เขาก็บ่ได้เก็บแล้ว หิมะหลายพี่น้อง ปลูกในบ้านเขาบ่จักนี่ 34 ต่อกล่องครับ โอ้ สตรอเบอรี่ลดราคาเด้อพี่น้อง ปกติ 34 เด้อนี่ นี่เหลือ 15 กล่องละ 15 โครนครับผม บ่ได้เห็นกันนะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮามีบ่นี่ เห็นบ่ นี่นะครับ ก็ซื้ออันนี้ อันนี้อ่านบ่ออกพี่น้อง อีหยังนี่ อ่านบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย 29 โครนต่อกล่อง นี่นะครับหน่วยมัน ผู้ใดฮู้ก็บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เคยซื้อไปกินอยู่ครับ ส้มๆ หวานๆ นี่แหละ ใบเขาดูดออกไปบ่หายแล้วเนาะ นี่ผลไม้แพรอนเด้อพี่น้อง เอิ้นครับ อันนี้ฮู้จักอยู่นี่ แพรอน คือบักสีดาบ้านเฮาน่ะ สีดาสุกน่ะพี่น้อง มันหวานแต่บ่ส้มครับ มันหวานน้อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ บักนาว สี่หน่วย สี่หน่วย 25 บาท อ้าว แพงครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ของแซ่บเด้อนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ราคาถูกครับนี่
คุณ
เดี๋ยวมันแซ่บไปได้น้อง
เหลืออยู่เป็นร้อยถุงคุณเลย ออดแต่ว่าโพด
นี่ 5 โครนครับ ต่อหนึ่งถุง
คุณ
ครับ ปกติ โอ้ นี่ปกติ 139 ด้วยนะ มึงที่ล่ะ นี่เด้
แต่บักสีดามันนี่เบิดอายุ บักสีดามัน
139
อันมันเบิดอายุเดือน 2
โอ้ พาเจมา พาเจมามักของถืก โอ้ แซ่บเด้อน้องอ้อมนี่ แซ่บขนาดนี้นี่
ไปแช่ฟรีซข้ามกินเฉยนั่นแหล้ว
เออ
แต่บักสีดามันก็ดีว่าเบิดอายุ แต่มันเกิด โอ้ บ้านเฮา
เอาโซ่น้องมึงที่ล่ะติ๊ก
นี่ โซ่น้อง เด้ นี่โซ่อยู่นี่
บ่
บ้านเฮา
แช่ฟรีซได้แล้วเนาะ อาจจะยังแช่มากินอยู่นี่ แซ่บๆ ด้วย
อุ้ย มันนัวอยู่แล้ว มันนัวในโต เดี๋ยวเอาไปกินเบิ่ง พี่แอนว่าสิเอาไปให้ซิมเหมือนก็บ่เอา
นี่ครับ
มื้อนั้นตั้ง 20 บาท
แซ่บเลยครับ โอ้ พี่น้อง ว่าพอแนวมักแล้ว นี่ครับ มาม่า ซองละ 6 โครนครับ เอ้ย นี่ดิ คือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ซองละ 6 โครน รสหยังเนาะนี่ รสเป็ดพะโล้บ่นี่ นี่ เอ้ย ว่ามันเมืองไทยรสบาดนี่ พูน นี่ อันนี้ 17 ครับนี่ 17 โครนครับ มาม่าครับผม ฮอดป๊อกกี้ก็มีตัวนี้ เอ้ย ว่าแม่นเมืองไทยเอารสนี่ 24 ห่อหนึ่ง 24 เลยพี่น้อง อันนี้ 19 ข้าวเกรียบกุ้งครับผม อันนี้ละ ลิ้นจี่กระป๋องบ่นี่ อันนี้ลำไยกระป๋อง เงาะกระป๋อง ว่าเป็นเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องนี่ นี่ครับผม ห้างสรรพสินค้าสวีเดนเด้อนี่ บ่แม่นเมืองไทยเด้อนี่พี่น้องเด้อ บ่แม่นเมือง <laughs> ได้แล้วครับเจ๊ ได้ยังเฮา
ถ้าสมมุติว่ามื้ออื่นเจ้าไปเฮ็ดงาน
โอ้ นี่พี่น้อง มาพ้ออิหยังเนาะนี่ ของแซ่บราคาถูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขาหมูนี่พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ ขาหมู ปกติ 139 ลดเหลือ 5 โครน โอ้ เหลือ 5 โครนพี่น้องนี่ แซ่บๆ อยู่นี่ มันปรุงเรียบร้อยไปเลยพี่น้อง ปรุงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ มาก็แกะถุงกินได้เลยครับ รสชาติก็เค็มๆ หวานๆ มันๆ ขาหมูนี่ครับ โอ้ ซื้อไป 5 โครนหนึ่ง กินกับข้าวก็ได้ กินกับแกล้มก็ดีนะครับนี่พี่น้อง โอ้ ซื้อไปจัก 10 20 ถุงกันนะนี่ ไปกินนี่ แซ่บไปยังไงพี่น้อง อันนี้ปรุงเรียบร้อยเลยครับนี่ โอ้ คือรสคักแต่ว่าเนาะ มันเบิดอายุบ่ล่ะครับ
วันที่ 15 เดือน 1
ที่ 15 เดือน 1 เฉพาะ
มื้อนี้วันที่ 9
15 เดือน 1 โอ้ บ่เป็นหยังครับ ไทยแลนด์เฮานี่ แช่ฟรีซไว้กินได้โดนครับพี่น้อง เหมาเลยเฮา เหมาเลย <laughs> สิกินแต่หมูนี่แหละบ่ติ เหมา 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 โอ้ ลูกพี่ เอาให้ผู้อื่นซื้อให้แม่เด้อลูกพี่เด้อ เอาแต่ผู้เดียววะนี่ โอ้ เจ๊ติ๊กเฮา เจ๊ติ๊กของแท้ครับ บ่ให้หมู่ซื้อนำเลยตัวนี้ ห่อละ 5 พี่น้องนี่ล่ะ
ห่อละ 2
หึ วางซั่น
30 ห่อละ 2
เอา คือเขาเขียน 5
5 ต่อโล อันนี้มัน 5 ขีด
โอ้ บ่
5 ต่อโล
โอ้ ห่อละ 2 โครนหนึ่งน่ะ โอ้ย ของแท้เลย สองหนึ่งว่าจริงๆ โอ้ ของแท้
เหลือแค่นี้ละบัดนี้ไป
โอ้ เจ๊ติ๊กเหมาเลยเฮา ของแท้ บ่แม่นคอนเทนต์เด้อนี่พี่น้อง
40
บ่แม่นคอนเทนต์บ่นี่ เอาจริงบ่นี่
เอาจริง
40 ห่อครับ
พอแล้วล่ะ อันนี้เอา
ห่อละ 2 โครนครับผม
เอาไว้ให้คนอื่นหน่อยนะ
ของถืกด้วยเนาะ
เดี๋ยวเบิดบ่ได้
เจ๊ติ๊กเหมาแล้วครับ 40 ครับผม
บ่แม่นของมากไปนี่เขาก็สิเอาอยู่มันถูกไป
แม่นบ่ อันนี้ 5 โครน
แต่อันนี้มื้อนั้นเฮาหาบ่พอ
5 โครนเหลือ 2 โครนได้นี่ กับตัวนี้ 20 โครน ตัวนี้ที่บ่ซื้อตะกี้แล้วนี่
ตัวนี้ 20 โครน 20 คือเก่า
20 โครนนี่ อันจักบาทว่าอันหก โอ้ อันครึ่งโลคือกันหั่นน่ะเนาะ 600 กรัม
600 กรัม
600 กรัม 20 โครน อันนี้แบบว่าผู้ดีกินนะ ใส่กล่องนะ
ใส่กล่อง
20 โครน แต่ตัวนี้ตก
แต่เฮา
2 โครนเนาะ โอ้ เต็มอันเนี้ย
โตที่เก็บที่เก่าบ่
อันเนี้ย อันเนี้ย คนพี่น้องเอ๋ย คือคักคือแน่ เฮ็ดหลายๆ เลยครับ เฮ็ดติดหม้อ เตรียมจ่ายเงินนะครับ Tack så mycket. โอ้ ไข่เซ่พี่น้อง ไปครับ 284 คุณนะ มึงเจอพี่น้อง คนละ 2 โครน 2 โครน เรื่อยๆ เลย
ยกบ่ไหวเด้นี่ เฒ่าจะมายกเอา
ป๊าด เรื่อยๆ เลยเนาะ โอ้ พี่น้อง มา ตั้งแต่ไปเหมานี่มานี่ <laughs> ห่อละ 2 โครนพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งนี่ เป็นวุ้นพร้อมด้วยนี่ เป็นวุ้นพร้อมจะแซ่บ โอ้ย อื้อหือ รสชาติก็เป็นแบบว่า นัวๆ นัวๆ เค็มๆ แต่บ่หวานปานใดครับ นี่แซ่บพี่น้อง ขากี่หมูครับ อื้อหือ แซ่บครับผม เค็มๆ นัวๆ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยครับ พวกที่เป็นร้อยเลยพี่น้อง อันนี้ 2 โครนมาเนี่ย จวด โอ้ ขาหมู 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 2 โครน ถุงหนึ่ง ลดราคาพี่น้อง ที่แรกนึกว่าถุงละ 5 โครน แต่ 2 โครนพี่น้อง อร่อย อร่อยเลยครับ นี่ หนังก็มี แซ่บเลยพี่น้อง อื้อหือ กรอบๆ ยุ่ยๆ วุ้นมันกินได้เด้พี่น้อง เป็นวุ้นๆ นะครับ ขออนุญาตเอามือลุยนะครับ มันแซ่บครับผม รสชาติก็เป็นเค็มๆ นัวๆ จักหน่อยพี่น้อง แต่บ่หวานครับ อื้อหือ กรอบๆ เลยพี่น้อง แซ่บจวด โอ้ แนวซิม แนวซิม พี่น้องเอ้ย ซิม ชิมฟรีครับ ชิมฟรี ส้มสองสไตล์ครับ อื้อหือ ส้มๆ หวานๆ พี่น้อง โล 34 กระสอบละ 34 ครับ โอ้ ยังอีกตัวนี้ ลูกพี่เหมาลูกพี่ ฮะ เหมาอยู่บ่นี่
บ่ล่ะ
เออ
เอาแต่ห้านี่ล่ะ
โอ้ เอาเด้อ
เพิ่นนั่นตกบริษัทเดียวกันซะหรอก
เหมา เหมา เหมาเด้อพี่น้อง มาซื้อเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้นี่
ห้าอันนี่ละพอ
เออ
เอาห้าอันพอ ห้าอัน ไปกิน
โอ้ย เอาไปป่นบ่ห้าอันน่ะ
โอ้ อยู่ผู้เดียวกูกินหลาย
<laughs> มาเด้อพี่น้อง อันแนวของถืกนี่ครับ 5 โครนนะครับ นี่บ่ อันสองถุง 5 โครนนี่เด้อ นี่เนาะ นี่เด้อ โลละ 500 กรัม 5 โครนเด้อพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ก็สิตกอันละ 2 โครนคือเก่าแล้วนี่พี่น้อง แซ่บเลยนี่ กินแซ่บๆเลยครับนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาอยากมากินกันนี่แหละครับ อีก้าควอนตุ่มนะครับ แถวๆในเมืองนี่ครับพี่น้องเอ้ย ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ออดเอาไว้ผู้อื่นซื้อมันเด้อ ออดเด้อ
โอ้ ว่าไงเอาห้าอันนึง เอาห้าอันนึงนี่มันต้องถ่ายกูเว้ย
เออ เอานี่เนาะ เอามาเด้อ มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หลายกว่าตลาดนี่
หลายอยู่นี่
อยู่ซะอีก ตั้งคักตั้งแน่ออดเอ้ย 5 โครน มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเอาของถืก โอ้ มันช่วงหลายซื้อตัวออดนี่ มันห้องนี่ไปซื้อตัวนี้
มันถุงไหนซื้อ
เนาะ คุณน่ะ เออ คักเป็นหยังดอก
กินห้าอันนี่เหรอ
มาเด้อพี่น้อง ของถืก ของถืกเด้อนี่ หมูแซ่บไปจังได๋นี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดหมูพะโล้ หมูพะโล้ก็ได้เด้อนี่ ลดราคาตั้งแต่ 139 ครับ เหลือกิโลละ 5 โครน โลละ 5 โครน อันนี้ก็สองถุงแล้วนี่
ถุงละ 2 บาท
สองถุงนี่ก็สิ นี่ละ 5 โครนพี่น้อง บ้านเฮา 15 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเด้อ ของแซ่บ ของแซ่บพี่น้องเอ้ย กินแต่หมูแล้วเฮาช่วงนี้ ของจุนพูนเด้อบัดนี้ นี่เด้อพี่น้อง 2 โครนครับ 2 โครน กองจุนพูนครับ เออ โอ้ เดี๋ยว สิแม่นคิดนำบ่ทันเนาะ ฮะ แม่นบ่ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง บาท 17 โครน 23 โครน เดี๋ยว 26 โครนครับ เออ Tack så mycket. 26 โครนครับพี่น้อง ราคาก็งามๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้เต็มเลยวะพี่ เอ้า
เอาใส่ให้ เอาใส่ลงไปบล็อกนะ
โอ้ มื้อนี้คนเอาขาหมูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คนเอาขาหมู คนเอาขาหมูครับ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย พอดีเลย ของดีราคาถูก ของแซ่บ เหลือสองอันพี่น้องเอ้ย เกือบมาบ่ทัน อ่ะ สองอันก็เอานะ เนาะพี่น้อง สองอันก็สิประมาณ 5 โครนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว เบิดแล้ว